รายการทีวีเริ่มเชิญกูเอาแล้ว ออกมาดิ้นอีกแล้ว เริ่มดิ้น ก่อนหน้านี้กูนิ่งๆ ไง เพราะเขาเคยด่ากูไว้ รายการทีวีไม่สนใจแล้วอะไรแล้ว ต่างคนหลายคนมากด่ากูเนี่ย ด่าฉ่ำ สื่อไม่ให้ความสนใจแล้ว ช่องข่าวไม่ให้ความสนใจแล้ว กูเริ่มกลับมาออกรายการเอาละ เริ่มดิ้น เห็นกูออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิเอาละ เริ่มออกมาโวยวาย พอเวลากูเริ่มดัง เริ่มเกาะกูอีกแล้ว เริ่มเกาะกูอีกแล้ว แล้วเดี๋ยววันอังคารกูไปออกรายการอีกรายการหนึ่งอีก กรี๊ดแตกกูบอกให้ เริ่มดิ้น พอเวลากูเริ่มกลับมาออกรายการเริ่มดิ้น ทนไม่ได้ จะตาย ต้องรีบออกมาด่าเลย เดี๋ยวเกาะกระแสไม่ทัน เดี๋ยวกูดับก่อน เพราะชื่อเสียงมันขึ้นมันลง ต้องรีบด่ากูก่อน เดี๋ยวด่าไม่ทัน อีก่อนหน้านี้มาไม่ด่ากูเลยนะ เงียบกริบไปนานมาก หลายต่อหลายคนนะ หายหัวไปเลย เพราะอะไร กระแสกูตก พอเวลาเริ่มมีสื่อมาจับจ้อง เริ่มมีนักข่าวมาสัมภาษณ์กูเอาละ เริ่มมาอีกแล้วครับท่าน เริ่มมา แหม รอจังหวะอยู่ละสิ ว่าจะเกาะกูตอนไหน